วันนี้เราอาจจะกลับมาอัดคลิปอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้คือ EP 3 นะ อาจจะแหลกๆหน่อยใน map Sand ซึ่งลืมชื่อไปแล้วใน Undertale นะ วันนี้ผมจะมารีวิว คาร่าแบบเหมือน cat อะเหมือนแมวนั่นแหละครับ แล้วก็รีวิวอีกตัวหนึ่งคือ Green Sand สอนหาคาร่า cat นะครับ ส่วน Green Sand อะไรนะเดี๋ยวผมค่อยสอนคลิป ส่วนในการที่ผมแบบไม่ค่อยลงคลิปเพราะเนื่องคือผมติดเรียน แล้วตอนนั้นผมกำลังติดเล่นด้วย ติดเล่นกับติดเรียนอยู่ก็เลยไม่ได้มาอัดคลิปครับ ก็ขอโทษด้วยถ้าเกิดแบบกำลังดูแล้วแบบอยากดูอีกนะ อาจจะแหลกๆหน่อยนะ ก็สงสัยนะทำไมพอผมหายไปไหนก็ บั๊ก มันเป็นบั๊กนะ นี่นะ นี่เป็นคาร่าแคท และซึ่งหาโคตรง่าย แป๊บนึงนะเดี๋ยวไปหาที่โล่งๆก่อนที่ไม่แหลก ระหว่างนี้ก็เก็บกล่องมาด้วยเลย2กล่อง นี่ skill แรก อันนี้ไม่ได้ลองใช้แล้วนะ เป็นการใช้มือแมวตบขึ้น ให้ยกมือขึ้นแล้วก็ทำการตบลงพื้น skill 2เป็นการใช้กรงเล็บ ข่วนไปด้านหน้า นี่ skill 3อันนี้ไม่รู้ เหมือนมันจะเอามือมาประสานกันมั้ง อ๋อ skill ต่อไป ข่วน skill นี้ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นระเบิด skill ต่อไป พุ่ง เดี๋ยวอยู่ประมาณนี้แล้วกัน แล้วลองกดดู นี่ เห็นไหมมันไปไวขึ้น ส่วนนี้ก็ skill เดิมหมดเลย ป่ะวันนี้เดี๋ยวผมจะไปสอนหาคาร่าแคท ถ้าเสียงเกมดังก็เดี๋ยวผมจะไปดูนะ ในช่วงใกล้ๆท้ายคลิป อะไรนะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก่อน ต้องมาตรงประตูนั้นก่อนนะ ประตูตรงนั้น เดี๋ยวบอกให้คือเราเลือกตัวไหนก็ได้ฟิกก็ได้แล้วเราก็เดินมาแล้วก็เดินออกจากถ้ำที่เราอยู่ แล้วทำการเดินขวามือ ไปให้สุดมันจะมี แบบคล้ายๆประตูแบบเป็นเหมือนครึ่งวงกลมอะ ยาวๆนะ โอเคต้องขอโทษด้วยเดี๋ยวตัดฉากตอนที่แบบไปเอาได้ละ ไหม เดี๋ยวมา แป๊บ ขอโทษครับขอโทษครับเมื่อกี้บอกผิดนะสำหรับฟิก อันนี้เดี๋ยวดูใหม่นะให้เดี๋ยวทำใหม่ให้ดู ตอนแรกเดี๋ยวผู้ชมเกิดมาตรงนี้ เลือกอะไรก็ได้เกิดมาปุ๊บเดิน อันขวามือคืออันนั้นสำหรับฟิกเข้าไปซ้ายมือ เดินไปเรื่อยๆเนี่ยเดินไปเรื่อยๆตามผมได้เลย ประมาณนั้นก็จะมีกล่องด้วย เก็บก็ได้นะ เดินมาเรื่อยๆ ทีนี้ก็เลี้ยวขวา ทางขึ้นอยู่นะเอ๋ยทางหนึ่ง ดูยากนะ ก็เดินขึ้นมาแล้วก็ ตรงมาเลี้ยวขวา ก็เดินไปเรื่อยๆเช็คห้องแป๊บเช็คห้องไหน ห้องแรกเนี่ยห้องแรก จะมีรูปโบอยู่ตรงนี้ นี่คือสลับของคาร่าแคท เดี๋ยวต่อไปเราไปดู ราคาเขานะ ลืมบอกราคา ไอ้นี่คือสำหรับไอตัวเนี่ยประมาณนี้เลยราคา 3,500 แล้วก็ต้องมีอันนี้ ถึงเราจะทำได้แล้วก็เงินอีกนิดหนึ่ง อันนี้นี่สำหรับ แคทฟิก ตอนแรกเราต้องหานี่ ประมาณนี้ ซึ่งผมมีแล้วเดี๋ยวค่อย ลงคลิปต่อแป๊บ กรีนแซนอยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้หรือเปล่า นี่ ซึ่ง คุณต้องไปผ่านในนั้นก่อนหมวดการเล่นกรีนแซน แล้วก็ พอผ่านแล้วก็ต้องมาซื้ออีก 15,000 สำหรับพอยสีขาว อันนี้ เขาสามารถหลบได้10 ครั้ง ซึ่งจะไม่มีร่างสองนะ skill แรก ไปปล่อยแกสเตอร์บัสเตอร์ อันนี้ skill 2มันจะเป็นการเสก กระโดดขึ้นมา ส่วน skill 3ก็ ประมาณนี้นะ skill 4มันจะเสกกระโดดขึ้นมาก่อนแล้วก็ เอายัดมา เดี๋ยวให้ดูใหม่เมื่อกี้ อาจจะไม่คิดภาพไม่ออก ประมาณนี้ ขึ้นเสร็จแล้วมันก็จะเสกขึ้นมา ก็ประมาณนี้แกสเตอร์วัสเตอร์ ส่วนในนี้จะเป็นกลางอันนี้จะเป็นกลางอาณาเขต ซึ่งจะมีใบไม้ทั้งแรงพวกนี้ซึ่งจะทำ damage ใครที่อยู่ในวงนี้จะทำ damage จะเว้นกินแซน สำหรับตัวเราเองอันนี้คือการ warp นี่นะผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเห็นต้นไม้ตรงนู้นไหมอันนี้เดินไป แป๊บ ประมาณนี้ ไม่ติด แล้วก็ skill ที่เท่าไหร่นะ skill ที่8ก็ประมาณนี้ จะเป็นการใช้ปืนยิง ซึ่งเขาก็จะเปลี่ยนหน้าตาด้วย ก็อีก skill หนึ่ง การเป็นการ ทำการทำเมฮาเมฮาหรือในเรื่องโกคู <coughs> ต่อไปเราไปดูท่าหลบเขานะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนวิธีเข้าไปหาเหรอ เดี๋ยวครับเนี่ย นี่คือที่เอาไว้หาตัวละครเขา ที่เข้าไว้นั่นแหละ คลิปตอนนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ